เดี๋ยว มื้อนี้ครับผมเดี๋ยว จะมาทดสอบระบบครับผมก่อนไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมเป็นระบบสมาร์ทฟาร์มนะครับ เป็นอ่า ใส่ โมดูลนะครับของอ่า นะครับใส่ Wi-Fi ในการควบคุม ระบบน้ำระบบอย่างต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งเป็นอ่า ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ วัด ความชื้นในอากาศและก็อุณหภูมินะครับในอากาศเพื่อเราจะไปทำการปรับอุณหภูมิในโรงเรือนเนาะตัวนี้ แล้วการทำงานก็จะอธิบายสู่ฟังอีกทีหนึ่งครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ วัดค่าแสงนะครับ วัดค่าแสง แล้วก็ จะมา เชื่อมกับโปรแกรมในแอปพลิเคชันนะครับ ครับจะจะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้จะเป็น ค่าแสงนะครับ ค่าของแสง นะครับ ถ้าแสงหน่อยนะครับ ค่ามันก็จะลดลงครับเดี๋ยวรอสักครู่มันอาจจะดีเลย์จักหน่อย นะครับ อันนี้คือไม่มีแสงนะครับ ปุ๊บนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ครับผม เซ็นเซอร์ทำงานปกติดี อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เซตค่านะครับ แล้วก็อีกตัวนึงครับ ผมเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในดิน นะครับตัวนี้ แล้วตัวนี้ผมได้ตั้งไว้ที่เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในดินนะครับ ผมตั้งไว้ที่ อ่าเนี่ยครับ ก็คือดินตัวนี้ ความชื้นอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมตั้งไว้ ก็คือถ้าต่ำ ต่ำกว่า สามสิบ นี่ อ่า ให้ ระบบรดน้ำนะครับ ลดแล้วตอนนี้ก็คือสถานะนะครับ ผมตั้งเป็น สวิตช์หนึ่งนะครับ ก็คือสถานะสีเขียวคือทำงานนะครับ ถ้ามาเบิ่งในตัวบอร์ดก็คือไฟทำงาน แล้วผมจะทดสอบนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้อ่า เอา ทางแรงทางด้านสูงนะครับ จะตั้งไว้ประมาณห้าสิบนะครับ พืชแต่ละชนิดนี่ต้องไป โปรแกรมไปตั้งเองนะครับ ผมจะลดน้ำลงไปเบิ่งครับ ตรงเซ็นเซอร์เลย ว่าค่ามันจะขึ้นไหม มันเป็นความชื้น ความชื้นในดินครับ แล้วก็รอสักครู่ครับเพราะว่ามันต้องขึ้นไปฮอดห้าสิบ ความชื้นห้าสิบนะครับ จึงจะหยุดการทำงาน ส่วนตรงอุณหภูมิครับ ตอนนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดสี่นะครับ ผมตั้งไว้ นะครับ ถ้ามันขึ้นฮอด สามสิบนะครับ ก็คือมันทำงาน ตอนนี้มันอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ ถ้าเราตั้งไว้ยี่สิบสี่ครับ เปิดเมื่อนะครับเรามาเซตตัวนี้นำเปิดเมื่อมากกว่านะครับ ปิดเมื่อต่ำกว่า ถ้าสมมติผมตั้งไว้ยี่สิบหกครับแล้วมันก็จะตัดนะครับ <coughs> มันก็จะตัดการทำงานนะครับ ผมกลับไปยี่สิบห้าคือเก่าครับ อุณหภูมิปัจจุบันตอนนี้ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่ครับรอสักครู่ครับ เดเลย์มันก็สิไปสั่งทำงานเองของมันครับ ให้ผมตั้งเป็นสวิตช์สองนะครับ ตัวนี้จะใส่อยู่สองสวิตช์เนาะเดี๋ยวก็รอไปเบิ่งหน้างานพร้อมกันครับ การติดตั้งระบบในโรงเรือนให้ลูกค้าเนาะ อันนี้ก็ลองเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเบิ่งครับด้วยการเป่า ถ้าอุณหภูมิขึ้นฮอดสามสิบนะครับ มันก็จะทำงานแต่ว่าผมตั้งไว้ที่สามสิบนะครับ ทางด้านสูงนะแต่ต่ำอ่าตอนนี้ผมใส่เป็นระบบใส่กับพัดลม พัดลมแล้วก็เป็นสเปรย์นะครับ เป็นสปริงเกอร์บนหลังคาเนาะเดี๋ยวก็รอไปเบิ่งหน้างานพร้อมกันเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง คือถ้าอุณหภูมิสูงกว่าสามสิบสูงกว่าที่ตั้งไว้นะครับ ระบบพัดลมกับอ่าน้ำก็จะสเปรย์นะครับ เพื่อปรับอุณหภูมิบนหลังคาก็จะทำงานเพราะว่าเป็นโดม เป็นโดม เป็นโรงปลูกครับ <coughs> ตัวนี้ก็โอเคครับ เรียบร้อย ส่วนแสงนี่ก็ส่วนตัวแสงนี่ผมก็คิดว่าบ่น่าเพราะว่าเพื่อเพื่อลูกค้าใช้ไฟครับผม ถ้าอันนี้ก็จั่งเดี๋ยวไปคุยกับลูกค้าว่าต้องการสเปคแบบใดนะครับเราก็จะไปเซตโปรแกรมอีกที่นึงนะครับ หรือแสงแสงตอนนี้นะครับนะครับ วัดได้ที่ สี่สิบหกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในห้องนะครับ ความเข้มแสง เดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการเอาไฟแฟลชโทรศัพท์จอครับ จอเข้าไปครับนะครับอ่าสำหรับไฟ แอล อี ดี ของโทรศัพท์นะครับ จอระยะประมาณนี้ก็จะได้ค่า แอล ยู เอ็กซ์ นะครับ อยู่ประมาณหมื่น หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าครับ โดยประมาณอ่าสำหรับไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าวัดจริงเราอาจจะ ไปตั้งไว้ประมาณอ่า ติดตั้งกับประมาณยอดยอดของพืชยอดของต้นไม้นะครับ ตัวนี้ก็ระยะประมาณห่างจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับ โดยประมาณหรือว่าถ้าเป็นผักเป็นหยังเราก็ประมาณยอดของ ยอดของผักนะตัวนี้ อันนี้ค่าขึ้นมานี่ก็ตัวนี้ก็น่าจะไปควบคุมเป็นเรื่องของสำหรับอ่าโรงเรือนปิดนะครับ ที่เป็นใส่ไฟปลูกเนาะ นี่ ขึ้นมาจั่งซี้มันก็ค่ามันก็จะ ลดลงนะครับ อันนี้เป็นการวัดค่า นะครับ ก็จะมีการชดเชยนะครับ ชดเชยอ่าระยะที่เราติดตั้งนะครับจากเมตรจากเมตร แล้วนี่ก็จังหน้างานก็จังสิไปปรับจูนอีกทีนึงเนาะ โอเคครับ แล้วก็ มีตัวใดอีกเป็นอ่า ก็น่าจะเรียบร้อยดีครับ เช็ดระบบผ่านแล้วก็ไปลงนะครับ อันนี้ผมจะส่วนกล่องควบคุม ผมจะเฮ็ดเป็น สองระบบครับผม เป็นอ่า แบบแมนนวลก็คือเปิด โดยบ่ต้องใส่สั่งงานผ่านแอปครับ แล้วก็เป็นแบบ ออโต้ก็คือใช้งานผ่านแอปนะครับแต่มันก็ยังบ่ทันติดอ่า คู่มือแนะนำอิหยัง ต่างๆให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็กำลังปริ้นแล้วก็ติดทีหลังครับ การทำงานนะครับก็เป็นอ่า เอ่อ เป็นอ่าวงจรควบคุมพวกปั๊มน้ำพวกอิหยังทั่วไปเนาะ ก็มาสั่งงานนะครับ มาสั่งงานแมกเนติกนี่ก็ เป็นอ่าสั่งมาใส่กับปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นสั่งปั๊มน้ำทำงาน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ธรรมดา แล้วก็ขาเข้าเราก็จะประมาณนี้ครับ เป็นพวกสวิตช์ลูกลอย ลูกลอยพวกแรงดันต่างๆอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ส่วนที่จ่ายไฟออกนะครับ ก็จะเป็นอ่า พวกโซลินอยด์นะครับ เป็นวาล์วเปิดปิดน้ำ ต่างๆเนาะ เพราะว่าตัวนี้เราเป็นปั๊ม ใส่เป็น ปั๊มห้อยโค้งนะครับ ขนาดหนึ่งแรง อืม ก็จะประมาณนี้คร่าวๆเดี๋ยวก็ไปเบิ่งหน้างานนำกันครับ